นิ้งมีเพื่อนที่เป็นผู้หญิงหลายคนเนี่ยก็อยู่ได้ด้วยความหวังแบบนี้เช่นเดียวกัน
ความหวังจากผู้ชายเหรอ
อืมคือบางทีแบบว่า ไม่ใช่แค่เพศชายนิ้งว่าผู้หญิงบางทีก็เป็นเพราะว่านิ้งเห็นเพื่อนนิ้งหลายคนน่ะเป็นบางทีเอาแชทมาให้นิ้งอ่านแล้วก็ถามว่าเฮ้ยนี่เขาคิดอะไรใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งบางทีนิ้งอ่านแล้วก็แกแชทหนักขวามาก
อืม
มันไม่น่านะอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องแบบเออรักษาน้ำใจเพื่อนด้วย แล้วก็บอกให้เขารู้ด้วยว่ามันไม่น่าจะใช่สิ่งที่เขาคิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออมันมันก็มีมันก็มีผู้หญิงบางคนก็อาจจะเป็นเหมือนกันก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราชอบเขามากไงบางที
แล้ว
เราก็เลยจะพยายามมีความหวัง
อืม
มองทุกอย่างให้มันเป็นว่าเขามีโอกาสต่อไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อันนี้ถ้าพี่แนะนำนะ ถ้าผู้หญิงคนไหนรู้สึกว่าผู้ชายคนไหนแบบอ่านไม่ออกอ่ะแปลว่าเขาไม่คิดอะไรเว้ย
อ่า
อ๋อ เพราะว่าผู้ชายชัดเจน
ใช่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 
ใช่ไหมคะ
อ่าผู้ชายอ่ะถ้าเขาชอบเขาจะชัดเจนมากๆ แต่ถ้าเขาไม่ชอบอ่ะเขาจะเกรงใจ แล้วสิ่งที่เขาพิมพ์มาที่เราไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอ่ะนั่นคือความเกรงใจของเขา
อืมอืม
นั่นคือการที่เขาไม่อยากจะทำร้ายจิตใจเรา
อืม
แต่เขาไม่ได้คิดอะไร ผู้ชายอ่ะไอ้ที่ไม่ชัดเจนอ่ะก็คือชัดเจน ถ้าคนถ้าเขาชอบอ่ะโหดูไม่ยากเลยอะดูโคตรง่ายเลยผู้ชายคนไหนชอบเราอ่ะ
อืม
ดูง่ายแบบโคตรง่ายไม่ใช่ง่ายไงแล้วอ่ะ
อืมอืม
เออก็จริงนะคะสาวๆถ้าถ้าเกิดรู้สึกว่าแชทไหนที่ไม่ค่อยมั่นใจก็อาจจะชัดเจนแล้วนะคะ ในความหมายของพี่ใหม่
เออก็คือเขาเขาไม่ได้อะไรกับเราอ่ะหรือถ้าแย่ๆเลยก็อาจจะคุยหลายคนแล้วเราก็ไม่ใช่คนตัวท็อปของเขาอ่ะ
อืม
อืม
เออเขาอาจจะเอาไว้เราไว้แค่เป็นแบบที่ปรึกษาคนฆ่าเวลาตัวสำรองอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย
ก็จริงค่ะ ก็จริง จริงค่ะจริงค่ะ